เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ เอามาเร็วพี่
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับจ่าอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง Ch2 นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กลับมา Ch2 กันบ้างนะครับเพื่อนๆในช่วงกลางวันนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นจะไปเจอช่อง CH ช่องหลักนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับเกม คลีโอพัตราอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้อยู่กับ คีโอ ยาวๆเลยนะ ช่วงนี้มาดีมากและที่สำคัญวันนี้มาเล่นในเวลา Lucky Time เลยนะครับ มารอบเช้าเดี๋ยวเปิดให้ดู ก็แจ้งมาจากแอดไลอันคิงนะครับรอบ 9 โมงถึง 10 โมงนะครับ มี คีโอ ด้วย จัดสิรอเฮียอะไรอยู่นะ เล่นเลยนะครับเพื่อนๆนานๆจะมาทีนะครับ คีโอ อ่ะแต่วันนี้ตั้งใจจะมาบวก 3 ด้วยนะ ได้เทคนิคพลายกระซิบมานะครับเพื่อนๆเห็นว่าบวก3 work กว่านะช่วงนี้อ่ะก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือได้เทคนิคไอเดียมาเขาก็จะมาแชร์กันนะครับ ถือเป็นเรื่องดีมากๆเลยเราสามารถเล่นตาม เล่นเทคนิคหรือว่าตามเล่นเวลาที่เขาแชร์มานะครับ เล่นคนเดียวไม่มีทางรู้แน่นอนแต่หลักๆนะครับจะมีสมาชิกแจ้งเกมแตกวันละ7รอบนะครับเวลาใหม่แล้วจากเดิม6รอบกลายเป็น7รอบเลยถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ มาทุนมา 1,133 นะครับ ลองไปเทคนิคเดิมก่อนนะครับ bet ทิ้ง เพราะรอบนอกเราไม่หวังอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ให้ตายไงก็ไม่เข้า ที่ผมใช้ประจำก็ประมาณปล่อยให้ไหลสัก 3-4 ช่องนะครับถึงไปกดซื้อ แต่วันนี้ได้พลายกระซิบมานะครับเพื่อนๆเห็นว่าบวก3 work ลองดู มากดเลย bet ทำมาหากินนะครับ750ไป เหลือเท่าไหร่เหลือ371ยังซื้อ5บาทได้ป่าวะ5บาท375ไอสัตว์ลืมไปมาบวก1เทคนิคการกดดัวเองนะ กูขี้เกียจอธิบายแล้ว บวก2ลูก สวยงามพระราม9ไปเลยนะครับลองบวก3ดู ก็ช่วงนี้ คีโอ เริ่มมาดีนะ เริ่มมา work เลย J Y 1ตัวไหนก่อนก็ได้นะครับให้ตัวคูณแม่งไหลก่อนโอ้โหสวยอย่างนี้กูชอบ ได้ตัวคูณเพิ่ม J มาอีก2คูณ13 Y 2ไหลดีเลย เอา J มาอีก1คูณ19อ้าวลุ้นฟรีแล้วพวกมึง ได้ไหมอีกตัวนึง โอ้โห ถ้าได้ฟรีนี่แม่ง perfect เลยนะ352กด750อ่ะตามทุนก่อนนะ กำไรก็อุ๊ยตัวนี้อ้าว โอ้โหลายสวยมาก โอ้โห J มาอีกแล้ว โผล่อีก2 โอ้โห J 12ตัวได้สัตว์ คูณ31 372อ้าว724เหลือ5หมุน G อีกแล้วเหรอ โอ้นึกว่าจะไหลอีกไอสัตว์เปลี่ยนตัวมั่งก็ได้ โอ้โห ฟรีเกมฟรีในฟรีไอสัตว์ โอ้โหครั้งที่2ในชีวิต โอ้ยมาจนได้คูณ34ด้วยโอ้โหวายเอ้า โอ้แม่งเขียนติดมาด้วย918เอาละอีก12หมุนกำไรกูแล้วพวกมึง โอ้โหฟรีในฟรีครั้งที่2นะครับปกติคีโอนี่โอ้โหยากสัสๆเลยยากมากๆเลย กูได้แค่2ครั้งเองนะตั้งแต่เล่นคีโอมา เอา ลายแม่งโอ้โหวายไปโหพี่แถว เฮ้ยเอ้า ได้ไหม ได้ไหม โอ้โหเกือบได้ triple ฟรีแต่ตอนนี้อ้าวคิวลายไม่ค่อยสวยตอนนี้ ลายสวยนะครับมันแม่งไม่ค่อยไหลคูณ43 6หมุน เฮ้ยอย่านิ่งดิ เอ้ย โอ้โห ไม่จ่ายเลย9โอ้โห9ก็ไม่ไหล เจกับ10อ้าว Y 2โอ้เสียดายมากอุตส่าห์เข้าฟรีแม่ง เอา10มา3 52แล้ว ยาวๆได้ไหม ทักเบรกปรับไอ้สัตว์936เหลือ2หมุนแม่งเสียดายฟรีมากๆนะครับเสียดายหมุนดูไม่จ่ายแล้วหมุนสุดท้ายจ่ายไหมโอ้โหจะเข้าฟรีให้กูทำไม จ่ายแม่งดอกเดียวโชว์ไปที่3180นะครับเพื่อนๆโอ้โหเสียดายฟรีในฟรีมาก12หมุนแม่งจ่ายมาดอกเดียว โอ้โหแต่ก็ perfect นะครับเพื่อนๆ เพราะว่า QO เนี่ยไม่เคยนะเคยได้ฟรีในฟรีครั้งหนึ่งตอนไหลช่องหลักนะครับคูณ200กว่านะครับ โอ้แต่ครั้งนั้นนะครับคุ้มมากๆเลยฟรีแม่งจ่ายแทบทุกไม้เลยแต่วันนี้โอ้โหอุตส่าห์เข้าฟรีในฟรี ไม่จ่ายเลย ก็ตอนนี้มา 3,500 กำไร 2,500 นะครับเพื่อนๆถือว่า perfect แล้วนะวันนี้มาลองในกลุ่ม Lucky ด้วยนะเพราะว่า QO ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ในรอบเช้านะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่ไปอัดในรอบเย็นรอบค่ำซะมากกว่านะ ก็ วันนี้มาตามปั่นใน Lucky นะครับเพื่อนๆนานๆจะมาทีถือว่าโอเคเลยนะเข้าฟรีในฟรีเลย ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ KO ควรให้จบไม้เดียวดีที่สุดนะพวกมึงไม่ว่าจ่ายแค่ไหนก็ตามให้บวกไว้ก่อน แล้วค่อยมาเล่นใหม่นะครับอ่ะ ก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ